แหละรู้กันหมดไง เลขรหัสอะไรมันก็รู้ไงก็ไม่เคยมีเออ
แม่หนูก็บอกเหมือนกันแต่แม่หนูบอกว่าเอาไปเลยเขามี
เคยเห็นเคสหนึ่งที่เป็นกดลิงก์นะคะแม่ไอ้ลิงก์การไฟฟ้า
ให้เขาไปกดเงิน อืม
อันนี้แบบเหมือนคนใกล้ตัวก็โดน
อืม
เหมือนแบบว่าแกกดเองแหละกดเข้าไปลิงก์การไฟฟ้าเหมือนแจ้งค่าไฟอะค่ะ
เออเออ
แล้วเขาก็ถามเหมือนสอบถามข้อมูลปกติว่าแบบเออแบบเลขบัตรประชาชนนี้ตรงไหนเนาะแต่ว่าเขาแฮกเข้าโทรศัพท์ได้เลย
หมายความว่าถ้าหากมีการพูดคุยนี่โดน
ใช่
เออ
ฉะนั้น
แต่
ฉะนั้น
ถ้า
ว่าไม่มีโทรนะคะ
อย่าไปคุยเลย
มีแค่ call มาเหมือน
เออ
ทำนองของแม่ call มาแต่ว่าเขาสแกนหน้าไปแล้วอะ
อืม
แล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะเขาลิงก์เข้าโทรศัพท์แล้วก็เข้าแอปเองได้เลย
โทรมาหาตัว แต่เราไม่ได้รับ
เขาควบคุมโทรศัพท์เราได้
ใช่ค่ะเข้าโทรศัพท์ได้แล้วก็
คิดว่ามันที่ไหนสแปม
คือเห็นว่าเขาเข้าแอปธนาคารแต่ทำอะไรไม่ได้แค่กดออกกดออกอะไรอย่างเงี้ยเขาคือแบบ ก็คือแจ้งตำรวจไซเบอร์
มันเหมือนกับเราคุยอะไรนะเล่นเล่นอะไรอ่ะ
เหมือนเขาเอาเสียงเอาหน้าอะไรเอาอะไร
เอาไปหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็แฮกเข้าไปเองหมดเลย
คือแค่เขาถามว่าคุณชื่อนี่ใช่ไหมใช่แสดงว่านั่นแล้วยอมรับเขาแล้วใช่ไหม
เก้าไง ตัวเดียวกันเลยใกล้เคียงกันเลย
ใช่